ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการสร้างมุมนะคะ โดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือในหน้า 129 นะคะทำตามครูบีไปนะคะ ในหน้า 129 ถึงหน้า 130 นะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 131 นะคะ การสร้างมุมโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ ข้อแรกนะคะ เขาจะให้เราพิจารณาการสร้างมุม ABC ให้มีขนาด 55 องศาดังนี้นะคะ สังเกตว่ามุม ABC นะคะ มีมุม B เป็นจุดยอดมุมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องให้จุด B เป็นจุดปลายนะคะ เริ่มที่จุด B นะคะ B ไป C หรือ B ไป A ก็ได้นะคะ มุมเกิดขึ้นได้เกิดจากแขนทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเอาวางไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ ให้จุดกึ่งกลางของโปรแทรกเตอร์ทับที่จุด B นะคะ แล้ว0องศาทับที่นะคะ วางให้แนว0องศาเนี่ยทับที่รังสี BC นะคะ นับจำนวนองศานะคะ จาก0นะคะ0เราดูแขนนะคะ เริ่มจากฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งขวานะคะ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจาก0นะคะ ถ้าเริ่มจากทางนี้ก็0จะอยู่ด้านนอกนะคะ ฝั่งนี้ก็คือ0อยู่รอบในนะคะ รอบในนะคะ ไปถึงเริ่มที่0ไป55องศานะคะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนลากก่อนค่ะ ทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ลากรังสี BC ค่ะ กำหนดจุดแล้วก็กำหนดชื่อนะคะ BC เสร็จแล้ววางไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ วางไว้ค่ะ จุดนี้เน้นจุดนี้นะคะ ให้ตรงกับไม้โปรแทรกเตอร์ตรงจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงกับ0องศาเห็นไหมคะ ทับเส้นทับกันพอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนดูที่0องศานะคะ เราไม่ได้เริ่มจาก180นะคะ เราเริ่มจาก0องศานับไป 0 10 20 30 40 50 60 เพราะฉะนั้น55อยู่กึ่งกลางระหว่าง50กับ60ซึ่งตรงกับเส้นนี้พอดี เราก็จุดไว้ตรงนี้นะคะ55องศา เสร็จแล้วให้เราลากเอาครึ่งวงกลมออกนะคะ แล้วก็ลากเส้นจากจุด B ไปจุดนี้ให้ชื่ออะไรคะเลยมี B B C แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุด A นะคะ ลากเส้นมาปุ๊บนะคะ ก่อนลากอย่าลืมทำไมคะกำหนดจุด A เสร็จเมื่อกี้แล้วก็ลากนะคะเอาเครื่องกลมออกแล้วก็ลากจาก B ไป A ก็จะได้มุมที่มีขนาด55องศานะคะเรียกว่ามุมแหลมนะคะต่อไปถ้าเราจะสร้างมุมให้มีขนาด305องศาทำได้อย่างไรคะ เราก็ต้องเอา ใน ทำยังไงคะเราก็ต้องเอา360องศาเพราะมุมในหนึ่งรอบเนี่ยค่ะ ในหนึ่งรอบเนี่ย ตรงนี้ปกติเนี่ยมุมกลางไปครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่คะ90องศาไปอีกครึ่งหนึ่งก็คือ180องศา เป็นมุมตรงใช่ไหมคะถ้าไปอีกหนึ่งรอบเนี่ยเรียกว่า360องศาเพราะฉะนั้น เราอยากจะรู้มุมนี้นะคะมุมนี้ มุมนี้ หาได้โดยทำไงคะ เพราะว่าหนึ่งรอบมันเนี่ยหนึ่งรอบก็คือเนี่ยเป็นรูปวงกลมอย่างนี้ค่ะ มุมกลางในหนึ่งรอบเหมือนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบอะค่ะ มัน360องศาเพราะฉะนั้นเราต้องเอา360องศาไปลบกับ305องศานะคะก็เป็น360นะคะ ลบกับ305องศา ลบกัน0ลบ5ได้ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้ไม่ต้องเขียนตรงนี้0ลบ5ได้ไหมคะไม่ได้ไปยืมตัวหน้ามา1นะคะ ตัวหน้าเหลือ5ตัวหลังเป็น10ลบ5เหลือ5นะคะ5ตัวนี้ลบ0เหลือ5นะคะก็ได้เป็น55องศาเพราะฉะนั้นเราจะสร้างมุมกับ305องศาได้เราต้องสร้างมุม55องศาก่อนแล้วเราก็จะได้มุมนี้ มุมสีแดงๆเนี่ยค่ะเรียกว่ามุมมีขนาด305องศาเรียกว่าเป็นมุมกลับนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะพิจารณาการสร้างมุม DEF ให้มีขนาด245องศาเป็นมุมอะไรคะ มุมกลับอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนื่องจากเมื่อหมุนแขนของมุมครบ1รอบ จะได้มุมที่มีขนาด360องศาเหมือนที่ครูบียกตัวอย่างเรื่องเข็มนาฬิกา เดิน1รอบเงี้ยค่ะ ดังนั้นการสร้างมุมให้มีขนาด245องศาสามารถทำได้โดยการสร้างมุมให้มีขนาด เอา360องศาไปลบกับ245องศาเท่ากับ115องศานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างมุมอะไรก่อนคะ เราจะสร้างมุม 115 องศาเพื่อจะให้ได้มุมอะไรคะ มุมกลับ 245 นะคะ เรามาสร้างด้วยกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็สร้างแขนก่อน 1 ข้าง เป็น EF หรือ ED ก็ได้นะคะ สร้างแขนไปพร้อมกันเลยนะคะ สร้างรังสี EF นะคะ วาง โปรเทคเตอร์นะคะ จุดตรงนี้ตรงกับจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งทับที่ 0 องศานะคะ นับไปเท่าไหร่คะ 115 ค่ะ 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 เพราะฉะนั้นอยู่ระหว่าง 115 อยู่ระหว่าง 110 และ 120 จุดนะคะ ใช้ดินสอจุดตรงนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะลากเอาเครื่องวงกลมออกนะคะ เราจะลากจาก E ไปจุดนี้จุดอะไรคะ ก็จะได้เป็นจุด D นะคะ เขียนชื่อ D ไว้ เพราะฉะนั้นมุมที่เราสร้างเมื่อกี้คือมุมนี้ถูกไหมคะ เดี๋ยวโทษที มุมนี้มีขนาด 115 องศา เราต้องการมุมกลับ 245 ก็ได้มุมกลับ 245 เรียบร้อยแล้ว ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ